พี่ด้าไปไหนอะ ฮะ อ้ายกว่าจับพี่ด้าหายไปไหนนะ ใครเห็นพี่ด้าบ้าง อุ้ย ตื่นสายแล้วค่ะทุกคน ตื่นสายแล้วคุณชายแพนด้าเราตื่นสายแล้วค่ะ แพนด้า แพนด้า ถ้ากลางวันนางไม่นอนนะคะเพื่อนๆแพนด้าเนี่ยกลางคืนเนี่ยน่าจะยิงยาวเลยเนี่ยใช่ไหม นอนตอนหัวค่ำแล้วก็มาตื่นอีกทีตอนดึกเนี่ยโอ้ยหาวปากกว้างเลย อ่ะสวัสดีครับหรือยัง ครับ สวัสดีครับ นอนฝันหวานเหรอ ฝันดีไหม ฝันดีไหม ฮะ ไม่ อุ้ย ที่บอกฝันไม่ดีเลยนะคะทุกคน นี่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 พอคุยเรื่องฝันเรื่องอะไรอ่ะก็เห็นนอนทั้งคืนเลย ฝันได้เลขหรือเปล่า ฮะ ไม่ อ้าวแล้วทำยังไงล่ะเนี่ยเออ แม่แม่เขารออยู่นะอุ้ย อุ้ยหลายห่าวแล้วนะเนี่ย แม่แม่รออยู่นะ แล้วบอกรักแม่แม่ เอฟ ซี เอ๊ะ แล้วบอกรักแม่แม่ เอฟ ซี ฝันยัง ยัง อ่ะไปก่อนไปลูกกินข้าวได้แล้วลูกไปมาลูกกินข้าวนะ หาได้ไงล่ะลูกจะเอามาเสิร์ฟเหรอให้แม่เสิร์ฟเหรอเนี่ยฮะ ไหนแม่ดูคิ้วที่คิ้วหายยัง คิ้วหายยัง ฮะ คิ้วแตกหายยัง ยังอู้เจ็บไหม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  เออ โอ้เจ็บเจ็บอะลูกเด้อเด้อ เจ็บมากโอ้เจ็บมากอะไรขนาดนั้นมาดูพี่มาดูน้องๆแพนด้านะคะทุกคน แม่ไอ ซานต้าเอ้ย ซานต้า ซานต้าทำอะไรพี่จ๊าบเมื่อกี้ไม่เห็นไปลูกไปไปกินข้าวกันนะลูกเนาะไปกว่าจ๊าบ กว่าจ๊าบครับกว่าจ๊าบกินข้าวมาลูกไปไปอ่ะพี่ด้าก็ลุกกินข้าวเลยลูกไม่เสิร์ฟนะลูกนะนี่น้องๆนั่งรอกินข้าวนี่คนมามาดูอ่าเจ้า แมกนัมค่ะทุกคนนางนั่งรอกินข้าวแมกนัมเอาแมกนัมมันก็คุยเก่งนะคะทุกคนแมกนัม แมกนัมนั่งรอแม่เหรอลูกรอกินข้าวเหรอเหรอแมกนัมหิวข้าวเหรอครับใช่ไหม เหรอ นั่งรอกินข้าวทุกคน <laughs> นี่ก๋วยจั๊บค่ะทุกคนเป็นผ้าเลยนะคะนางจะเรียบร้อยมากเลยนะคะทุกคนนี่แม่จะบอกว่าก๋วยจั๊บเวลาแม่ให้ข้าวกับแมกนัมนะคะจะเป็นแมวที่แบบว่ารู้จักมากินนะคะเหมือนเขากินเก่งอะค่ะทุกคนอืมเขาจะมานั่งรอกันเลยนะคะทุกคนเนี่ยนั่งรออย่างเงี้ยค่ะก๋วยจั๊บนี่คือจะนั่งนิ่งจนกว่าแม่จะวางจานข้าวแล้วก็พี่มะนะคะทุกคนพี่มะด้วยค่ะแบบแมวที่กินเก่งนะคะอันนี้คือ เวลาให้อาหารใช่ไหมคะทุกคนให้อาหารน้องๆเนี่ยส่วนน้องอลิสซันต้าก็ไม่ยุ่งเรื่องอยู่เรื่องกินค่ะยิ่งพี่ด้าด้วยค่ะแต่จะมีกับพี่ม้าก๋วยจั๊บแมกนัมค่ะทุกคนเวลาทานเวลาแม่ให้ข้าวให้อาหารนะคะเขาจะมานั่งรอแม่นะคะทุกคนนี่นี่ นี่ไอ้เจ้าแมกนัมนะคะแล้วก็พี่ม้าค่ะทุกคนเห็นไหมคะนี่ลีลาหน่อยนะคะแม่ถ่ายคลิปอยู่ค่ะแต่ว่าอ่าแม่เดี๋ยวแม่ถ่ายคลิปเสร็จแม่ก็จะให้อาหารเด็กๆนะคะทุกคนนะต้องบอกก่อนนะคะว่า เอ่อ ถ่ายเองถ่ายมือเดียวพร้อมให้อาหารด้วยได้ไหมเนี่ยเนี่ยแม่นะไอ้ก๋วยจั๊บค่ะทุกคนเขาก็จะนั่งนั่งเรียบร้อยเลยนะคะทุกคนนั่งรอกินข้าวนี่มามาดู น้องลิสนี่เรียกกินข้าวเนี่ยยิ่งกว่าพี่แพนด้านะคะทุกคนวิ่งหนีค่ะวิ่งหนีด้วยน้องลิสค่ะ นี่แล้วคนนี้เราเนี่ย อะนี่ ไม่สนค่ะทุกคนใครจะกินใครอะไร กินไปเลยพี่ด้านี่ก็จะไม่อยู่ยุ่งยากเรื่องอยู่เรื่องกินค่ะแต่ถ้านางหิวนะคะทุกคนแบบว่าหิวถ้าแม่นอนอยู่ พี่ด้าเขาจะไปเรียกแม่เลยค่ะว่าหิวข้าวค่ะแต่แม่จะไม่ปล่อยให้หิวเองหรอกค่ะแม่ก็จะเสิร์ฟนางตลอดอย่างเนี้ยให้น้องๆใช่ไหมคะให้น้องๆกินข้าวอย่างเงี้ยใช่ไหมคะกินอาหารกินข้าวอย่างเงี้ยแม่ก็ต้องเอามาเสิร์ฟพี่ด้าบนที่นอนนะคะทุกคน มันเป็นเทวดาเนี่ยมันเป็นเทวดาเนี่ยใช่ไหม ลูกกินข้างล่างได้ไหมข้าวอ่ะ อะ นู่นหาวโชว์เลย นี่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 ทุกคนดูพี่ม้า ม้าขู่น้องเหรอครับ พี่ม้าไม่ขู่น้องนะลูกนะ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆอ่ะพี่ด้าพี่ด้าไปแล้วครับ พี่ด้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวให้แม่ไปหาข้าวให้น้องกินก่อนเดี๋ยวพี่ด้านอนรอบนนี้ใช่ไหมครับ รอให้แม่เสิร์ฟข้าวใช่ไหมครับ ไม่ <laughs> มันสบายเกินแล้วนะ สบายสบายที่สุดไหม ไปดูน้องที่น้องที่น้องขู่กันแล้วเนี่ย ไม่เอาลูกไม่เอาไม่ขู่กันนะพี่ม้านะ ไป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 แม่ให้ข้าวแล้วนี่นี่ อืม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 ไม่เอาไม่ขู่น้องไม่ขู่น้องไปแล้วค่ะทุกคนไปแล้วเดี๋ยวมันงับกัน ขอบคุณนะทุกคนที่ติดตามแพนด้ากับน้องๆนะคะอ่าแม่ไม่ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์เพื่อนๆนะคะไม่ได้ไปตอบกลับคอมเมนต์นะคะช่วงนี้แม่แพนด้าไม่ค่อยสบายค่ะทุกคนเนาะก็นั่นอยู่ก็คือแต่ว่ามีเวลาก็คือจะลงคลิปน้องๆให้แม่แม่ เอฟ ซี ดูนะคะทุกคนเนาะเดี๋ยวจะลืมกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะทุกคนไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ บาย <laughs>